สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม พศ 2566 ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์เด็กถือเหรียญสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ เด็กถือเหรียญบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ3ถ้วยกินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ3ถ้วยหมายถึงนะคะการงานการได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ อาจจะมีเรื่องที่น่ายินดีข่าวดีเข้ามา หรือนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ3ถ้วยอาจจะมีในเรื่องของคำว่างานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานบุญเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ราชินีพระจันทร์นะคะบ่งบอกในเรื่องของความฝันที่ค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียวนะคะ ราชินีพระจันทร์เรียกว่ามีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ มักจะเป็นที่เรียกว่า รับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี และราชินีพระจันทร์นะคะบ่งบอกในเรื่องของงานไอเดียความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการใช้ความคิดการใช้จินตนาการงานออกแบบนะคะ งานเขียนงานวาดนะคะนะหรืองานที่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของคำว่าอารมณ์นะคะนะอารมณ์อาร์ติสอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะคะ ก็เรียกว่าการงานมีความโดดเด่นมีความราบรื่นดีในวันนี้นะคะ ส่วนการค้าการขายนะคะ มีออเดอร์มียอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามา มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเลยทีเดียว การเงินไม่ติดขัดมีรายได้ที่ดีเข้ามา การเงินในช่วงนี้อาจจะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนย หรือบางคนอาจจะหมดไปกับเสื้อผ้าครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงอาจจะหมดไปกับการทำศัลยกรรมเสริมความงาม บางคนอาจจะลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยให้กับตัวเองนะคะ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะเป็นการสร้างโง่เฮงที่ดีให้กับตัวเองด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารจากบริวารตัวเลขจากความฝันจะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักก็เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกันพาคนรักพาครอบครัวไปทำบุญนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้านไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ มีคนคุยไหมอาจจะมีคนคุยคุยคบคบแต่ก็สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้ดื่มน้ำเยอะๆ ทานน้ำเยอะๆ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์กับสุขภาพและร่างกายตัวเองด้วยนะคะ อย่าอั้นฉี่นะคะ เพราะว่าบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะชาววันอาทิตย์ 10 ไม้เท้านะคะ งานเยอะงานหนักเลยทีเดียววันนี้นะคะ 10 ไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการงาน บางคนนี่เรียกว่าอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะ งานเก่าไม่เสร็จสิ้นงานใหม่มีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เรียกว่าต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางนะคะนะ เรียงลำดับขั้นตอนของแต่ละชิ้นงานของแต่ละความสำคัญให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข3มีเลข2และเลข0ค่ะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่พระสังฆราชนะคะนะก็เรียกว่าวันนี้นะคะไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะเรียกว่าจะให้พรกับคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณร้องขอในสิ่งที่คุณอ้อนวอนขอนั่นเองนะคะ รวมถึงไพ่พระสังฆราชนะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เรียกว่ามักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือไพ่เดทนะคะบ่งบอกในเรื่องของเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำด้วยนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้ดูเหมือนอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะนะเรียกว่าใจเย็นมากขึ้นมีในเรื่องของการคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ไพ่เดทเนี่ยความอึดอัดความเครียดความกดดันนะคะ กับสถานการณ์กับสิ่งรอบข้างก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ ราชินีเหรียญนะคะ บางคนคาดหวังในเรื่องของคำว่ามีโชคนะคะ ในวันนี้ก็เรียกว่าไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าโชคลาภนะคะ การเงินที่ดีรายได้ที่ดีเงินปันผลเงินจากการลงทุนเงินจากการเล่นหุ้นเงินจากสหกรณ์ธกสนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของคำว่าเงินประกันนะคะ แต่บางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำประกันชีวิตประกันสุขภาพได้นะ หรือว่าใครที่ขายประกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้นะคะ ถึงแม้จะดูเครียดๆนะคะ ถึงแม้จะดูกดดัน แต่ทุกอย่างก็จะผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ ยังมีทีมงานที่ดี ยังมีคนรอบข้างที่ดีนะคะ ที่คอยผลักดันคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณ เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างอะไรที่เราไม่รู้ต้องถามผู้รู้นะคะ ถามหัวหน้างานนะคะนะ เรียกว่ามันอาจจะมีในเรื่องของทางการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ เข้ามา ชาววันจันทร์วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลก็ได้ด้วยเช่นกัน บางคนอาจจะทำบุญให้กับคนตาย อันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลนะคะ เรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้ดูค่อนข้างจะเงียบๆเหงาๆนะคะ รักเราอาจจะไม่เท่าเดิม รักเราน้อยลงไป เพราะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกัน หรือว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ และไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าโสดสวยรวยมีตังนะคะ บางครั้งความโสดของคุณ คุณอาจจะมีความสุขกว่าการมีคู่ก็ได้นะคะ สุขภาพชาววันจันทร์นะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ อันนี้หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกการเป็นตกขาวนะคะ เป็นซีสต์เป็นช็อกโกแลตซีสต์นะคะนะ บางคนปวดท้องปวดประจำเดือนนั่นเองนะคะ แล้วก็กินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้ชาววันจันทร์ดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ไม่ค่อยจะดีด้วยนะคะ โรคประจำตัวในที่นี้หมายถึงโรคที่ต้องกินยาทานยาอยู่เป็นประจำพบแพทย์พบหมออยู่บ่อยๆ ความดันไมเกรนก็เรียกว่าใช่ด้วยเช่นกันนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่10ดาบนะคะ ดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆ แต่10ดาบนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของคำว่าประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์เก่าๆ ข้อผิดพลาดสิ่งเก่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันจันทร์ต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การรอบคอบการระมัดระวังนะคะ อย่าให้ปัญหาเรื่องราวเดิมๆกลับมาเกิดขึ้นอีกนะคะ เรียกว่าต้องหาทางแก้ไขหาทางป้องกันนะคะ การงานวันนี้ก็ต้องมีสติต้องรอบคอบต้องใจเย็นด้วยค่ะ ชาววันจันทร์วันนี้นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณนะคะ เช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรหรือใครบางคนนะคะ ที่อาจจะจากคุณไปนานแล้วนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์ก็ได้นะ สวดมนต์นะคะ ก่อนการไปทำงานนะคะ ตื่นแต่เช้านิดนึงนะคะ เพื่อที่จะสวดมนต์นะคะ หรือถ้าใครมีโอกาสแนะนำว่าให้ไปบริจาคโลหิตค่ะ ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 5 มีเลข 3 มีเลข 9 และเลข 0 นะคะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารไพ่ Hermit นะคะนะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าค่อนข้างจะสมถะเรียบง่ายอยู่ง่ายนะคะนะอยู่กับตัวเองมากขึ้น บางคนอาจจะมีในเรื่องของการคิดการทบทวนนะคะ สิ่งต่างๆ การเรียนรู้จากหนังสือหนังหาตำรับตำรา หรืออาจจะมีในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆ ก็ได้ด้วยนะคะ บางคนนะคะไพ่ Hermit เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์นะคะ การปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยนะคะสี่ดาบนะคะ สถานการณ์สิ่งต่างๆ ในวันนี้ก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรต้องใจเย็นๆนะคะ เรียกว่าช้าหน่อยนะคะนะ แต่ก็อาจจะแบบได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะคะนะ เพราะไพ่สี่ดาบเป็นไพ่ของคำว่าความนิ่งการรอคอยนะคะนะ9ดาบเครียดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนอนดึกนอนดื่นนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนอนผวานอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะ อาจจะมีเรื่องราวมีปัญหานะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่รุมเร้าเข้ามานั่นเอง ช่วงนี้ก็เรียกว่าชาววันอังคารนะคะ การงานนี้ค่อนข้างจะเหนื่อย บางคนนี่เรียกว่าบ่นไปทำไปนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกตำหนิติติงจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชานั่นเองนะคะ หรือนะคะอาจจะได้รับแรงกดดันจากคนรอบข้างนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้นะคะ ใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะ ตั้งสติในการทำงาน อย่าพลั้งอย่าเผลออย่าเผลอเรออย่าเหม่อลอยนะคะ แล้วก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์คำพูดด้วยนะคะ ปัญหาเล็กๆนะคะ จะได้ไม่กลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โต บางสิ่งบางอย่างหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะยอมกันอภัยให้กันด้วยนะคะ เรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวให้สำเร็จลุล่วงไปได้นั่นเองค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้การเงินชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลัง แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือไหมก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support นะคะ หรืออาจจะมีโชคฟลุกๆเข้ามาพอได้ค่าขนมอยู่บ้างนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้มากมาย สุดท้ายนะคะ ตัวเราเองอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ ระมัดระวังรอบคอบนะคะ แล้วถ้าให้ใครหยิบยืมไปก็อาจจะไม่ได้คืนด้วยนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันง้อกันบ้างอย่างงอนกันนานนะคะ เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะ ความรักอย่ามีทิฐิต่อกันนะคะ เหมือนที่บอกค่ะหนักนิดเบาหน่อยต้องอภัยให้กัน ความรักวันนี้อาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าความหึงหวงความระแวงกันเกิดขึ้นค่ะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้ชาววันอังคาร บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตา ความดัน ไมเกรน แสบตา ปวดตานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันก็ได้นะ ตรวจฟันทำฟันได้นะคะ เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายหยุดพักนอนพักรักษาตัวนั่นเอง หรือคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ รวมถึงวันนี้อาจจะได้รับข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ ชาววันอังคารไพ่ The Empress นะคะไพ่ใบนี้นะคะ ก็เรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจดีมีน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างนะคะนะการที่เราไปออกหน้าออกตาช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียให้กับตัวคุณได้นะคะ และไพ่ The Empress ใบนี้บ่งบอกว่าผู้หญิงนะคะนะผู้หญิงจะเข้ามาให้การสนับสนุนให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้คำแนะนำดีๆนะคะ หรือวันนี้แนะนำว่าให้ชาววันอังคารนะคะ ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียกว่าพรของท่านเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนะคะนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเหมือนพระอรหันต์ภายในบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอพรกับท่านทำบุญกับท่านนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตายนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข9มีเลข4มีเลข 9 และเลข 3 นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ หรืออย่างน้อยๆเช้ามาอย่าลืมนะคะนะสวดมนต์ก็ได้นะคะ ชาววันอังคารการสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีนะคะ สวดมนต์รักษาศีลนะคะศีลก็จะรักษาคุณค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธ8ไม้เท้าการงานนะคะ ก็เรียกว่าโดดเด่นกันเลยทีเดียวนะคะ ช่องทางลู่ทางโอกาสนะคะ การขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะ บางคนทำงานหลายอย่าง บางคนมีความรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดการวางแผนในเรื่องของการงานให้ดี เรียงลำดับขั้นตอนของแต่ละชิ้นงานความสำคัญให้ดีนะคะ1เหรียญบ่งบอกในเรื่องของคำว่าโอกาสนะคะนะ โชคลาภสิ่งดีๆนะคะ ก็เรียกว่าจะมีเข้ามาด้วยนะคะ1เหรียญจะบ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ดีรายได้ที่ดีนะคะ เรียกว่าจะมีเข้ามาหลากหลายช่องทาง หรือว่าบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจกิจการนะคะ ของตัวเองนั่นเองนะคะสองไม้เท้าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือว่าอาจจะมีโชคจากทางไกลก็ได้นะคะ มีโชคจากออนไลน์นั่นเองนะคะสองไม้เท้าจะมีคู่หูมีบัดดี้ที่ดีเข้ามานะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยงานอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี หรือว่าบางคนนี้เรียกว่ามีดวงของการเดินทางไกลด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าสองไม้เท้าเนี่ยค้าขายบนโลกออนไลน์ได้นะคะ หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการยิงแอดนะคะนะสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ การงานโดดเด่นค่ะ การค้าการขายมียอดออเดอร์ มียอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการค้าขายนะคะนะในโลกออนไลน์ค้าขายกับคนทางไกลก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเหมือนที่บอกนะคะ วันนี้มีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามาค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักก็เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีเป็นที่ปรึกษาคอย support คอยผลักดันคอยสนับสนุนนะคะ ซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ วันนี้ดูเหมือนคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงาน การเรียนอนาคตที่มากกว่าค่ะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะ ไพ่พระสังฆราชนะคะไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ ให้กับตัวเองนะคะนะและไพ่พระสังฆราชนะคะนะเรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งนะคะ มีความรู้มีความสามารถเฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะเรียกว่าการเรียนรู้นะคะ การศึกษาหาความรู้เนี่ยนะคะนะเรียกว่ามีอยู่รอบๆตัวนะคะ ต้องรู้จักที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาด้วยนะคะ รวมถึงชาววันพุธวันนี้นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะคะ สวดมนต์นะคะ หรือว่าปฏิบัติธรรมรักษาศีลนะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธด้วยค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 8 มีเลข 1 มีเลข 2 และเลข 9 นะคะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัส Wheel of Fortune นะคะ โชคลาภโอกาสสิ่งดีๆนะคะ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ความโชคดีหรือข่าวดีอาจจะมีเข้ามาในวันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Sun เป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากนะคะ หรือ The Sun เนี่ยนะคะนะเรียกว่ารู้จักคนเยอะรู้จักคนมากนะคะ entertain เก่งนะคะ มักจะสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มนะคะ สร้างสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างนะคะ The Sun หมายถึงการเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไอเดียใหม่ความคิดใหม่นะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบ อาจจะมีการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาข้อตกลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ งานเยอะจริงๆวันนี้นะก้าวไม่เท้านะคะ รายล้อมไปด้วยงานนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าวางแผนให้ดีนะคะนะในเรื่องของงานบางคนงานเก่าไม่เสร็จสิ้นงานใหม่ก็มีเข้ามานะคะ วันนี้การงานโดดเด่นบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นที่เยอะขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการโยกย้ายสาขานะคะ เรียกว่าอาจจะมีความรับผิดชอบนะคะ โยกย้ายเพื่อที่จะไปปรับตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ ในเรื่องของการค้าขายนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าจะมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามานะคะ ส่วนการเงินมีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ รวมถึงการเงินเนี่ยเรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะนะ เงินจากการเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะ Wheel of Fortune นะคะนะ บางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของคำว่า ได้รถใหม่ได้บ้านใหม่นะคะนะ ซื้อที่ดินผืนใหม่นะคะ บางคนอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งมาสร้างคอนโด สร้างหอพัก สร้างอพาร์ตเมนต์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นโกดังที่เก็บสินค้าก็ได้ด้วยนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีช่องทางดีๆเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่า happy มีความสุขดีนะคะ บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ หรือว่าบางคู่บางครอบครัวอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่ม อาจจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณมีดวงของการได้พบคนถูกใจนะคะ ได้สานความสัมพันธ์นะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะด้วยนะคะ สุขภาพชาววันพฤหัสวันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะนะคะ ปวดศีรษะความดันไมเกรนอาจจะขึ้นได้นั่นเองนะคะ บางคนเครียดกับงานนะคะ หรือว่าบางคนช่วงนี้สายตาอาจจะแบบสู้แสงไม่ค่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการแสบตาปวดตาเกิดขึ้นอยู่บ้างค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะ 7 ดาบนะคะ วันนี้การงานก็ต้องรู้หลบรู้หลีกนะคะ ต้องรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดด้วย และ7ดาบเนี่ยอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะคะนะ มากจนเกินไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เรียกว่าต้องมีความรอบคอบนะคะ ในเรื่องของการลงทุนนะคะ เรียกว่าการลงทุนช่วงนี้มีความสุ่มเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูง โดยเฉพาะการลงทุนในออนไลน์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข9มีเลข9มีเลข7นะคะสำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่ Chariot นะคะชีพจรลงเท้านะคะ การควบคุมการจัดการการดูแล Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่านักรบขุนศึกนะคะนะ เพราะฉะนั้นการออกรบจะต้องมีในเรื่องของการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะ คุณถึงจะได้รับชัยชนะนะคะไพ่ Chariot นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งมีความสามารถนะคะ สามารถที่จะควบคุมจัดการดูแลปัญหาสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่การงานนะคะ ความสำเร็จก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายต้องลุยต้องสู้นะคะ ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะ บางคนนี่วันนี้ชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางนะคะนะขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศ เดินทางไปติดต่องานประสานงานเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานบริการได้งานดูแลได้นะคะ ราชินีถ้วยเนี่ยรอบคอบนะคะทำอะไรช่วงนี้ดูเหมือนจะมีความใจเย็นมากขึ้น รู้จักรอเวลามากขึ้นนะคะ มีความสุขุมมากขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคมีเข้ามานะคะ แต่ก็เรียกว่าไม่เกินความสามารถของคุณนะคะ รวมถึงพวกไพ่8ดาบเนี่ยบางครั้งชาววันศุกร์นะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะคิดเยอะเหมือนกันนะ คิดทุกอย่างกังวลทุกอย่างนั่นเองนะคะ8ดาบคิดวกไปวนมาคิดแล้วบางครั้งไม่ค่อยจะปล่อยวางด้วยนะคะ หรือชาววันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ เรียกว่าดวงของคุณค่อนข้างจะโดดเด่น เพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างคนที่เขาหมั่นไส้อิจฉาริษยาไม่ชอบไม่พึงพอใจเรานะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องไปรับรู้รับฟังในทุกๆเรื่องราวนะคะ อะไรที่ฟังมาแล้วทำให้สุขภาพจิตย่ำแย่นะคะนะใจเป็นทุกข์นะคะ เรียกว่าฟังหูไว้หูนะคะ ปล่อยวางไปบ้างนั่นเองนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้นะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินดูเอกสารให้ดีนะคะ ใครที่กำลังอยากจะได้บ้านอยากจะได้รถนะคะ บางครั้งอาจจะต้องมีคนค้ำคนกู้ร่วมนะคะ เพิ่มเงินดาวนะคะนะเปลี่ยนชื่อคนซื้ออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดูเอกสารให้ดีนิดนึง การเงินก็ค่อนข้างจะตึงๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วการเงินบางครั้งนะคะ จากลำแข้งลำขาจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะ โชคลาภมีไหมพอมีพอค่าขนมเหมือนกันตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าพอแงแม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะ ด้วยหน้าที่ด้วยภาระด้วยความรับผิดชอบที่มีร่วมกันนั่นเองค่ะส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะแต่อาจจะมีคนที่เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะสุขภาพช่วงนี้ชาววันศุกร์นะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บตามเนื้อตามตัวเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวกหายใจติดติดขัดขัดนะคะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนด้วยค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะเด็กถือถ้วยนะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าจะทำอะไรต้องใจเย็นๆนะคะนะเรียกว่าใจเย็นๆต้องรอบคอบนะคะนะวางแผนให้ดีจัดการให้ดีรอได้ต้องรอนิ่งได้ต้องนิ่งนะคะอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนนะคะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะแต่ก็ต้องรู้จักที่จะรอด้วยนะคะเพราะเด็กถือถ้วยคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข7มีเลข1มีเลข8และเลข1นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะชาววันศุกร์วันนี้นะคะถ้าเป็นไปได้นะคะแนะนำว่าให้ทำบุญโดยการปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์คิงดาบเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้ไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะคะมักจะมีในเรื่องของการกระทำให้เห็นมากกว่านะคิงดาบเนี่ยค่อนข้างจะพูดจาตรงพูดจาห้วนพูดจามะนาวไม่มีน้ำเอาใจใครไม่เป็นนะคะเรียกว่าตรงไปตรงมานะคะการงานนี้ค่อนข้างจะมีความมั่นคงเลยทีเดียว1ถ้วยนะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้สิ่งดีๆนะคะหรือ1ถ้วยนะคะหมายถึงความสุขความสำเร็จนะคะเรื่องที่น่ายินดีหรือข่าวดีที่อาจจะมีเข้ามา6ไม้เท้าการงานค่อนข้างจะราบรื่นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือ6ไม้เท้าเนี่ยบางคนจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานอาจจะมีในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันการเตรียมตัวการเตรียมความพร้อมให้ดีนั่นเองนะคะแล้ว6ไม้เท้าเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานข้าราชการด้วยนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปติดต่องานไปในสถานที่หน่วยงานราชการนั่นเองนะคะการงานก็เรียกว่าจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชาค่ะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินเนี่ยมีช่องทางมีลู่ทางในการหาเงินที่ดีเข้ามาหรือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินการเงินชาววันเสาร์วันนี้ดูเหมือนจะหมดไปกับอาหารของกินนะคะกับครอบครัวนั่นเองค่ะหรือใครบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าได้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังไม่ได้สนใจใครนะแต่อาจจะมีคนที่กำลังสนใจคุณอยู่ค่ะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะหรือชาววันเสาร์ส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของการปวดเมื่อยเท่านั้นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะไพ่6ถ้วยนะคะ เรียกว่าได้กำลังใจที่ดีนะคะ จากคนรอบข้างจากครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้วยเนี่ยหมายถึงความสุขนะคะนะการดูแล take care คนรอบข้างนะคะนะก็เรียกว่า happy เลยทีเดียวนะคะ ชาววันเสาร์วันนี้หรือลูกหลานอาจจะนำพาข่าวดีมีเรื่องราวดีๆ มีเรื่องที่น่ายินดีมาให้ด้วยนะคะ มีโชคจากคนรักนะคะ มีโชคจากคนในครอบครัวค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข6และเลข6นะคะ ชาววันเสาร์วันนี้แนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ หรือเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะ กรวดน้ำนะคะนะให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรสัมมาอาชีพทั้งหลายก่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ตัวเลขนะคะนะตัวเลขประจำวันตัวเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 กันบ้างนะคะ ว่าไพ่ยิปซีจะให้เป็นเลขอะไรกันบ้างนะคะ มีเลข1ค่ะ มีเลข6ค่ะ มีเลข1ค่ะ มีเลข4ค่ะ และเลข6นะคะเลข6กับเลข9ระวังสลับหัวนะคะ แล้วก็เลข1เนี่ยนะคะนะเรียกว่ากับเลข7จะคล้ายๆกันด้วยนะ หรือระวังเลขเบิ้ลๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ